สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้ ไอ เอส ดับเบิลยู สถาบันศึกษาสงครามที่น่าเชื่อถือได้ของสหรัฐอเมริกา ก็ได้รายงานว่ารัสเซียใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด เดือน ในการบุกยึดเมืองโปครอฟ และมีการเตรียมกำลังพลสำรอง เพื่อรับศึกยืดเยื้อในระยะยาวอีกด้วยทั้งนี้ ไอ เอส ดับเบิลยู เปิดเผยว่าความคืบหน้าล่าสุดของกองทัพรัสเซียในการเข้ายึดพื้นที่ในเมืองโปครอฟ นั้นเป็นผลมาจากการทำศึกที่ยาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด เดือน และเพิ่มความพยายามอย่างหนักในช่วง ห้า เดือนที่ผ่านมาสำหรับการทำลายขีดความสามารถในการป้องกันของยูเครน ผ่านปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเพื่อขัดขวางในสนามรบ คำนี้ถือว่าคุ้นมากนะครับคุณผู้ชม เพราะช่วงที่ไทยได้ปะทะกับกัมพูชาในสงคราม ห้า วัน ไทยก็ได้ใช้ เอฟ สิบหก ปฏิบัติการในลักษณะนี้กับกองทัพกัมพูชาเช่นกันครับ ทางนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารได้ให้ความคิดเห็นว่ายุทธศาสตร์ ยี่สิบเอ็ด เดือนสู่เมืองโปครอฟ ปฏิบัติการ บี เอ ไอ ของรัสเซียพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่รัสเซียสามารถขัดขวางความสามารถของยูเครน ในการใช้เมืองโปครอฟเป็นศูนย์กลางการส่งกำลังบำรุง ลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่เองเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความคืบหน้าของรัสเซียในพื้นที่แห่งนี้ครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับภารกิจ บี เอ ไอ กันสักเล็กน้อยนะครับ สำหรับ บี เอ ไอ หรือว่า Battlefield Air Interdiction ซึ่งถือเป็นหนึ่งในปฏิบัติการทางทหารร่วมกันระหว่างกำลังภาคพื้นดิน และกำลังทางอากาศ เป็นการใช้กำลังทางอากาศในการโจมตี เพื่อลดขีดความสามารถกำลังภาคพื้นดินของข้าศึกด้วยการขัดขวางทางอากาศนะครับ เป้าหมายหลักๆก็จะเน้นการโจมตีไปที่เป้าหมายการส่งกำลังบำรุง การสนับสนุน รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งปวงของข้าศึก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยับยั้ง ขัดขวาง หน่วงเหนี่ยว ไม่ให้กำลังของข้าศึกมีเสรีในการปฏิบัติการในพื้นที่นั้นๆนั่นเอง ที่แอดมินเห็นรัสเซียใช้บ่อยๆก็จะมีเครื่องบินโจมตีแบบซูยี่สิบห้า ซูสามสิบสี่ โดรนสอดแนม โดรน เอฟ พี วี และโดรนแบบเลนเซตที่มีความสามารถในการบินวนรอคอยเป้าหมาย เพื่อทำลายอาวุธหนักหรือว่าการส่งกำลังบำรุงของยูเครนในแนวหลัง ซึ่งจริงๆแล้วก็ทำกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละครับ แอดมินไม่ได้เชียร์รัสเซียนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆที่ติดตามแอดมินมาตั้งแต่ต้นจะรู้ว่าแอดมินเชียร์ยูเครนมาโดยตลอด แต่ว่ากลยุทธ์ไหนที่น่าสนใจ รูปแบบการรบแบบไหนที่น่าศึกษาเนี่ย แอดมินก็จะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เพราะแอดมินคิดว่ามันน่าสนใจดีส่วนฝ่ายของยูเครนถูกประเมินว่าพวกเขามีระบบป้องกันภัยอากาศไม่ได้หนาแน่นมากนักในเมืองโปครอฟ เส้นทางขนส่งสำรองมีน้อย สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทุ่งโล่ง ความหนาแน่นของเมืองไม่มากนัก ทำให้มีที่กำบังน้อยตามไปด้วย ดังนั้นการรักษาเส้นทางโลจิสติกในเมืองแห่งนี้จึงทำได้ยากกว่าในพื้นที่อื่น ไอ เอส ดับเบิลยู ให้ความเห็นว่าความสำเร็จของภารกิจ บี เอ ไอ ที่โปครอฟของรัสเซีย นั้นเป็นผลมาจากการผสมผสานระหว่างการทุ่มทรัพยากรในการบุก จุดอ่อนในการป้องกันของยูเครนในพื้นที่ และเส้นทางส่งกำลังบำรุงสำรองของยูเครนที่มีไม่มาก ทำให้ฝ่ายรัสเซียสามารถตัดการสนับสนุนกำลังพลของยูเครน ในแนวรบที่เมืองโปครอฟลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งแผนที่การรบล่าสุดที่แอดมินไปส่องมาจะเห็นได้ว่าเมืองโปครอฟนั้น รัสเซียก็สามารถรุกเข้ามาได้เกือบครึ่งเมืองแล้ว สถานการณ์ต่างๆของฝ่ายยูเครนก็น่าที่จะเริ่มแย่มากๆแล้วนะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารก็คาดการณ์ว่าอีกไม่นานนี้ยูเครนอาจจะต้องพิจารณาถอนกำลังทหารในบริเวณพื้นที่การสู้รบที่เมืองโปครอฟออกจากพื้นที่เพื่อถนอมกำลังของฝ่ายตนเองเอาไว้ให้ได้มากที่สุดครับ ส่วนเรื่องต่อมาหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่ากองทัพรัสเซียสามารถฝ่าแนวป้องกันอันแข็งแกร่งของยูเครนเข้ามาในเมืองโปครอฟได้อย่างไร จากการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แอดมินก็พบว่ายุทธวิธีการรบของรัสเซียคือการเข้าตีแบบวัดใจ โดยไม่ได้คำนึงถึงความสูญเสียฝ่ายตนเองมากนัก โดยวิธีการเข้าตีของรัสเซียก็มีสองข้อใหญ่ๆดังนี้ หนึ่ง คือการทุ่มกำลังขนาดใหญ่ รัสเซียมักจะใช้กำลังพลและยุทโธปกรณ์หนัก เช่นขบวนรถถัง ยานเกราะ และทหารราบจำนวนมาก ในลักษณะของการวัดผล ว่าจะสามารถฝ่าทะลุแนวป้องกันได้หรือไม่ แม้ว่าการโจมตีในลักษณะนี้ มักจะนำมาซึ่งความสูญเสียอย่างมหาศาล ต่อยุทโธปกรณ์ของรัสเซีย แต่ว่าก็เป็นวิธีที่สร้างแรงกดดันสูงสุดต่อแนวรับของยูเครน สอง คือการแทรกซึมด้วยหน่วยขนาดเล็ก รัสเซียจะส่งกองกำลังขนาดเล็กที่มีความคล่องตัวสูง เช่นสิงห์มอเตอร์ไซค์เข้ามาเป็นชุดๆ เพื่อแทรกซึมและเข้าฝังตัวในอาคารต่างๆ ในเขตเมือง หน่วยเหล่านี้จะต้องพึ่งพาโดรนเป็นอย่างมาก ในการส่งเสบียง กระสุน และปัจจัยพื้นฐานอื่นๆ ยุทธวิธีของพวกเขาถือว่ามีความเสี่ยงสูงมาก โดยเฉพาะการส่งหน่วยทหารขนาดเล็ก ที่หากไม่มีกำลังเสริมเข้ามาสนับสนุนอย่างรวดเร็วก็จะถูกหน่วยกวาดล้างของยูเครนเข้าทำลายลงได้ ดังนั้นการตัดสินใจรุกคืบจึงขึ้นอยู่กับความกล้าหาญของรัสเซียในการถมทหารเข้าไปในพื้นที่เท่านั้น ในทางกลับกันฝ่ายยูเครนเองก็มีข้อจำกัดที่ชัดเจน กองทัพยูเครนไม่สามารถแลกกำลังพลกับรัสเซียได้ เนื่องจากมีจำนวนที่น้อยกว่า ทำให้ไม่สามารถทำสงครามแบบการบดขยี้กันได้อย่างเท่าเทียม สอง ก็จะเป็นปัจจัยทางด้านสภาพอากาศ รัสเซียมักเลือกช่วงเวลาที่มีหมอกลงจัดเป็นพิเศษในการเปิดฉากรุก ซึ่งสภาพอากาศเช่นนี้จะลดประสิทธิภาพในการทำงานของโดรนแบบ เอฟ พี วี ซึ่งเป็นอาวุธสำคัญของยูเครน ทำให้แนวป้องกันของยูเครนถูกโจมตีได้ง่ายขึ้น ด้วยสภาพการสู้รบแบบนี้ทำให้ยูเครนต้องรับมือกับการโจมตีที่ใช้กำลังพลเป็นเดิมพันในขณะที่กำลังป้องกันเบาบางการจะประเมินว่าเมืองโปครอฟการจะประเมินว่าเมืองโปครอฟจะตกเป็นของรัสเซียเมื่อใดนั้นจึงดูเหมือนจะเป็นปัญหาของเวลาเท่านั้นที่จะชี้ขาดผลลัพธ์สุดท้ายของการสู้รบในครั้งนี้ครับส่วนคำถามต่อมาหลายท่านอาจจะสงสัยว่าฝ่ายรัสเซียและฝ่ายยูเครนสูญเสียทหารไปมากเท่าไหร่สำหรับการสู้รบกันที่เมืองนี้ส่วนตัวแอดมินไม่สามารถตอบได้เนื่องจากว่าแต่ละฝ่ายนั้นจะประเมินการสูญเสียของฝ่ายตรงข้ามให้สูงเข้าไว้และประเมินความสูญเสียของฝ่ายตนเองต่ำกว่าความเป็นจริงเพื่อประโยชน์ในสงครามข้อมูลข่าวสารและขวัญกำลังใจฝ่ายตนอย่างไรก็ตามก็มีข้อบ่งชี้ว่า ฝ่ายรัสเซียน่าจะมีความสูญเสียที่สูงมากเนื่องจากว่าเป็นฝ่ายรุกที่พยายามฝ่าแนวป้องกันที่หนาแน่นของยูเครนอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาเกือบสองปีการที่ต้องใช้ยุทธวิธี บี เอ ไอ เพื่อตัดการสนับสนุนระบบโลจิสติกก็แสดงว่าการรบภาคพื้นดินของรัสเซียนั้นติดขัดและมีต้นทุนที่สูงส่วนฝ่ายยูเครนแม้จะเป็นฝ่ายป้องกันแต่การที่รัสเซียสามารถใช้ปฏิบัติการขัดขวางทางอากาศตัดเส้นทางส่งเสบียงได้สำเร็จในช่วงหลังก็คือตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า นี้และมีการออกมายอมรับว่าสถานการณ์ที่เมืองโปคอฟค่อนข้างยากลำบากฝ่ายยูเครนก็น่าจะมีความสูญเสียที่สูงเช่นกันโดยเฉพาะในแง่ของขวัญกำลังใจ ยุทโธปกรณ์และการสูญเสียกำลังพลที่ถูกโอบล้อมหรือขาดการสนับสนุนสรุปก็คือเมืองโปคอฟถือเป็นหนึ่งในการต่อสู้ที่มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากสำหรับทั้งสองฝ่ายแต่การประเมินตัวเลขผู้สูญเสียนั้นเป็นอะไรที่ไม่สามารถตรวจสอบและประเมินได้ยากมากๆครับแต่แอดมินก็มั่นใจว่าฝ่ายรัสเซียน่าจะสูญเสียมากกว่าฝ่ายยูเครนมากเนื่องจากว่าพวกเขาต้องเป็นฝ่ายบุกนั่นเองส่วนฝ่ายยูเครนก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วครับพวกเขาสามารถตั้งรับได้เป็นระยะเวลาหลายเดือนนอกจากนี้ยังสามารถทำลายกำลังรบของรัสเซียได้อย่างมหาศาลครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินได้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินคนนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ